เชื้อ BT นะครับจะไปสร้างผลึกโปรตีนที่เป็นพิษต่อหนอนทำให้หนอนตาย โดยการที่หนอนกินเชื้อ BT เข้าไป ไม่สามารถที่จะทำลายได้โดยการดูดซึมผ่านผิวหนัง วิธีการทำนะครับเราก็เตรียมเชื้อมาแล้วเทลงไปได้หมดเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็เติมนมถั่วเหลืองลงไปเราก็จะปิดฝาทำการเขย่าตัวฝาขวดเนี่ยเราไม่ควรปิดให้แน่นจนเกินไป การขยายตัวของเชื้อ BT เนี่ยจะเกิดแก๊สจำนวนมาก ถ้าเกิดท่านต้องใช้ 1 ลิตร ให้ท่านขยายไว้ก่อน 2 ลิตร รอบนึงเอาไปใช้งานเสร็จนะครับ 1 ลิตรเนี่ยมันจะเหลือ 1 ลิตร ให้ท่านเติมนมถั่วเหลืองลงไปอีก 1 ลิตร จะได้ปริมาณที่เท่าเดิม นี่ก็คือ BT หมักแล้ว 7 วัน ซึ่งเขาจะแยกชั้นกันอย่างชัดเจน เราจะใช้ BT 50 cc ต่อน้ำ 20 ลิตร เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดของ BT เราก็จะผสมกับสารจับใบควรฉีดพ่นให้ทั่ว ตัวเชื้อเนี่ยจะได้ไม่โดนทำลายด้วยแสงแดด การใช้เชื้อ BT ในการกำจัดหนอนรับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปจากช่องรายการแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับในวันนี้ครับจะพามาดูวิธีการขยายเชื้อ BT และการนำไปใช้งานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ เป็นเทคนิคจากทางอาจารย์นิติดวงวันทอง รายละเอียดและขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการขยายเชื้อ BT และการนำไปใช้งานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ตัวเชื้อ BT ก็คือเป็นสารชีวพันธุ์อีกชนิดหนึ่งที่ย่อมาจากคำว่า Bacillus thuringiensis นะครับซึ่งเป็นเชื้อที่นำมาใช้ในวงการเกษตรอินทรีย์ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งานเชื้อ BT เนี่ยควรจะต้องมีการขยายก่อนนำไปใช้นะครับ ตัวเชื้อ BT นี่ครับจะมีประโยชน์ในเรื่องของการกำจัดหนอน อย่างเช่นพวกหนอนที่เกิดจากผีเสื้อต่างๆ ที่เป็นศัตรูของ พวกพืชผักสวนครัว แล้วก็พืชที่เราปลูกทางด้านการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นหนอนใยผักหนอนคืบหนอนกอ หรือเป็นหนอนกระทู้หอมหนอนเจาะสมอฝ้าย และหนอนทุกชนิดที่เกิดจากผีเสื้อนะครับ ซึ่งลักษณะการทำงานของเชื้อ BT ก็คือจะกำจัดหนอนได้โดยการที่หนอนกินเชื้อ BT เข้าไป จะไม่สามารถที่จะทำลายได้โดยการ ดูดซึมผ่านผิวหนัง ตัวนี้ต้องกินนะครับ ซึ่งลักษณะของการที่หนอนจะกินเชื้อตัวนี้เข้าไปได้ก็คือเราจะไปพ่นใส่บริเวณใบหรือยอดของผักนะครับ บริเวณที่หนอนเจาะกินเป็นอาหาร เมื่อหนอนกินเข้าไปแล้วเนี่ยตัวของเชื้อ BT นะครับจะไปสร้างผลึกโปรตีนที่เป็นพิษต่อหนอนนะครับทำให้หนอนตาย สำหรับการขยายเชื้อ BT นะครับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมาก็คือเป็นหัวเชื้อ BT ประมาณ 5 กรัม ซึ่งหัวเชื้อ 5 กรัมเนี่ยเราสามารถที่จะขยายครั้งเดียวได้เลยนะครับในปริมาณ 4 ลิตรนะครับถ้าเกิดใครที่จำเป็นต้องใช้ในปริมาณที่มากนะครับแต่ของเราวันนี้เราจะ ขยายแค่ 900 ซีซีนะครับเพราะว่าเรามีความจำเป็นที่ต้องใช้อยู่ก็ประมาณไม่เกิน 500 ซีซีต่อ 1 รอบนะครับต่อไปก็คือเป็นนมถั่วเหลืองนะครับนมถั่วเหลือง 900 ซีซีขวดพลาสติกใช้ในการผสมใช้เป็นอุปกรณ์ในการหมักไปเลยนะครับจะมีกรวยนะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับเราก็เตรียมเชื้อมาแล้วนะครับ1ซองเนี่ยเราสามารถที่จะเทลงไปได้หมดเลยนะครับเนี่ยเป็นเชื้อ BT หลังจากนั้นเราก็เติมนมถั่วเหลืองลงไป ครับในการทำการขยายเชื้อ BT นะครับก็คือจะไม่เป็นอันตรายต่อคนทำนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นสารชีวพันธุ์เป็นจุลินทรีย์อีกชนิดหนึ่งจะเป็นอันตรายเฉพาะต่อพวกหนอนทั้งผีเสื้อกลางคืนและกลางวันนะครับครับหลังจากที่เราใส่เชื้อ BT แล้วก็นมถั่วเหลืองลงไปแล้วนะครับเราก็จะปิดฝาแล้วก็ทำการเขย่านะครับเพื่อที่จะให้เชื้อ BT เนี่ยเขามีการกระจายตัวได้ดีเพื่อที่จะเป็นการเร่งให้เขาขยายตัวได้เร็วขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือมันจะเป็นการดูแลรักษาซึ่งเราจะนำไปเก็บไว้ในที่ร่มในการนำไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับหลังจากที่เราเขย่าขวดเสร็จนะครับไอตัวฝาขวดเนี่ยเราไม่ควรปิดให้แน่นจนเกินไปเพราะว่าในการขยายตัวของเชื้อ BT เนี่ยจะเกิดแก๊สจำนวนมากนะครับแล้วก็จะดันให้ขวดเราระเบิดได้ปิดแค่หลวมๆพอนะครับตัวนี้เราจะใช้เวลาในการหมักเนี่ย3 วันก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัวเชื้อ BT ที่ขยายเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้ประมาณ1ปีนะครับโดยเป็นอายุของเชื้อ BT เองข้อแนะนำคือท่านซื้อมาแล้วเนี่ยเชื้อ BT ท่านได้มาแล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ ขยายให้พอใช้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่อีกสามารถที่จะขยายต่อเนื่องไปเรื่อยๆได้โดยถ้าเกิดท่านเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับเชื้อ BT ต่อรอบเนี่ยถ้าเกิดท่านต้องใช้1ลิตรให้ท่านขยายไว้ก่อน2ลิตรแล้วก็รอบหนึ่งท่านพ่นเสร็จ เอาไปใช้งานเสร็จนะครับ1ลิตรเนี่ย มันจะเหลือ1ลิตรให้ท่านเติมนมถั่วเหลืองลงไปอีก1ลิตรนะครับจะได้ปริมาณที่เท่าเดิมแล้วก็เวลาที่จะนับวันหมดอายุของเชื้อ BT ก็คือวันที่ท่านเติมวันสุดท้ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้นะครับเราขยายไป900 ซีซีนะครับถ้าเกิดเราใช้ไปประมาณ4หรือ500 ซีซีแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาเติมใหม่ให้ได้900 ซีซีเหมือนเดิมหรือจะได้เยอะกว่านั้นก็ได้ก็คือถ้าเกิดเราทำแบบนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อเชื้อมาใหม่นะครับ สำหรับวิธีการนำไปใช้งานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการนำไปใช้งานควรจะใช้ร่วมกับสารจับใบนะครับเพื่อที่จะให้เขาสามารถจับอยู่บนใบของพืชผักสวนครัวเราได้นานที่สุดซึ่งจะเป็นช่วงรอระยะเวลาให้หนอนขึ้นมากิน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับการนำเชื้อ BT ไปใช้งานเนี่ยควรจะใช้ในขณะที่ความชื้นเยอะนะครับสมมุติว่าเราไปพ่นตอนเย็นเราควรจะพ่นในช่วงเย็นหลังจากที่เรารดน้ำเสร็จคือเรารดน้ำผักเสร็จแล้วก็สามารถที่จะพ่น BT ลงไปได้เลยซึ่งจะทำให้เกิดประสิทธิภาพที่ดีนะครับอัตราส่วนในการไปใช้งานแนะนำว่าเป็น 50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเลยจะกำจัดหนอน ที่เข้าทำลายผักได้แทบทุกชนิดนะครับ โดยปกติแล้วนะครับถ้าเกิดมีการระบาดของหนอนคือหนอนเข้าทำลายพืชผักของเรามาก3 วันฉีดพ่นครั้งหนึ่งเป็นระยะเวลาต่อเนื่องกันแค่2 ครั้งนะครับเพื่อที่จะทำลายตัวหนอนให้ได้ดีที่สุดครับในกรณีที่ไม่มีการระบาดของหนอนนะครับเราต้องการที่จะใช้เพื่อเป็นการตัดวงจรแล้วก็สามารถที่จะใช้ในอัตราส่วน 50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเหมือนกันแต่เราจะใช้สัปดาห์ละครั้งหรือ2 สัปดาห์ครั้งก็ได้นะครับตัวนี้ส่วนข้อควรระวังในการใช้งานสำหรับคนที่เลี้ยงไหมนะครับปลูกหม่อนเลี้ยงไหมตัวเชื้อ BT เนี่ยจะสามารถทำลายตัวหนอนไหมได้นะครับก็คือควรจะหลีกเลี่ยงหรือพ่นให้ห่างจาก หม่อนที่เราใช้เลี้ยงไหมก็คือจะทำให้ หนอนไหมของท่านตายได้นะครับตัวนี้ นี่ก็คือ BT นะครับที่เราหมักแล้วเป็นเวลา7 วัน ซึ่งเขาจะแยกชั้นกันอย่างชัดเจนก่อนนำไปใช้งานเนี่ยเราควรเขย่าให้เข้ากันก่อนนะครับ เมื่อเขย่าเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะนำไปผสมกับน้ำโดยอัตราส่วนก็คือเราจะใช้ BT 50 cc นะครับต่อน้ำ 20 ลิตรตัวนี้เราก็จะผสมไปเลยนะครับและเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพของ BT ประสิทธิภาพสูงสุดของ BT เราก็จะผสมกับ ตัวสารจับใบเราจะผสมสารจับใบลงไปประมาณ 10 cc นะครับ ซึ่งสารจับใบตัวนี้เราก็ทำเองนะครับเป็นน้ำสบู่ซึ่งมีความปลอดภัยกว่าน้ำยาล้างจานทั่วไปต่อไปเราก็จะปิดฝาแล้วก็เขย่าให้เข้ากันกับน้ำก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำการฉีดพ่นนะครับกับพวกมะเขือ มีส้มแล้วก็มีมะนาวถึงรอบ ฉีดพ่นพอดีซึ่งในเวลาการฉีดพ่นเนี่ยเราควรฉีดพ่นให้ทั่วแล้วก็ฉีดพ่นในช่วงเย็นนะครับช่วงเวลาเย็นตัวเชื้อเนี่ยจะได้ไม่โดนทำลายด้วยแสงแดดนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตัวเชื้อ BT จะเป็นสารชีวพันธุ์ที่สามารถที่จะกำจัดหนอนได้ดีนะครับใช้ได้อย่างปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นคนใช้เองหรือพวกสัตว์สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆตัวเชื้อ BT เนี่ยจะเป็นจุลินทรีย์นะครับจะไม่มีสารตกค้างที่เป็นพิษต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมซึ่งเชื้อ BT เองนี่เราก็ซื้อครั้งเดียวแล้วมีใช้งานได้ตลอดไปจะทำให้ท่านประหยัดต้นทุนในการทำการเกษตรนะครับ สำหรับท่านที่สนใจหัวเชื้อ BT เพื่อใช้ในการขยายเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้สามารถติดต่อได้เลยนะครับผมซึ่งการใช้เชื้อ BT ในการกำจัดหนอนนะครับจะทำให้ท่านที่ทำเกษตรอินทรีย์พืชผักอินทรีย์ต่างๆสามารถที่จะลดต้นทุนได้เป็นอย่างมากนะครับและก็มีความปลอดภัยค่อนข้างที่จะสูงนะครับการใช้เชื้อ BT ในการกำจัดหนอนรับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ